สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อลาดิน 36 พาติวในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆฝึกทำแนวข้อสอบเรื่องเลขยกกำลัง ซึ่งเป็นแนวข้อสอบโรงเรียนช่างฝีมือทหารกันนะครับ ข้อที่ 1 จงหาค่า x จากสมการ 2 ยกกำลัง 3x บวก 4 บวก 8 ยกกำลัง x บวก 2 เท่ากับ 640 ตรงกับข้อใดเรามาฝึกทำข้อนี้กันนะครับ ลักษณะข้อสอบในเรื่องของเลขยกกำลังนะครับ สิ่งที่น้องๆต้องรู้ก็คือ สมบัติของเลขยกกำลังนะครับ a ยกกำลัง m นะครับคูณ a ยกกำลัง n ฐานเหมือนกันนะครับ เลขชี้กำลังต่างกันครับ คูณกันมันก็จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ก็คือเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ 2 ยกกำลัง 3x บวก 4 นะครับ มันก็คือ 2 ยกกำลัง 3x คูณกับ 2 ยกกำลัง 4 นั่นเอง แล้วก็บวกนะครับ สิ่งที่น้องๆต้องรู้นะครับในเรื่องของเลขยกกำลัง เราเห็นตัวนี้เป็น 8 นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของฐานที่เท่ากันก็คือตรงนี้เป็นฐาน 2 นะครับ เราก็ต้องรู้นะครับ 8 ถ้าเปลี่ยนให้อยู่ในรูปฐาน 2 ยกกำลัง 8 มันก็คือ 2 ยกกำลัง 3 นั่นเองได้เท่ากับ 8 เราก็เปลี่ยนตรงนี้กลายเป็น 2 ยกกำลัง 3 มันก็มีค่าเท่ากับ8นั่นเองแล้วก็เป็น x บวกด้วย 2 นะครับ เท่ากับ 640 อีกสมบัติหนึ่งที่น้องต้องรู้นะครับ a นะครับในวงเล็บ a ยกกำลัง m คูณกับ n นอกวงเล็บนะครับ เอาวงเล็บออกจะกลายเป็น a ยกกำลัง m คูณกับ n นะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือ ตัวนี้เราเขียนค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ2ยกกำลัง 3x คูณ 2 ยกกำลัง 4 บวกนะครับก็กลายเป็น 2 ยกกำลังนะครับ นี่ก็เอา 3 เข้าไปคูณนะครับ ก็เป็น 2 ยกกำลัง 3x บวกกับนะครับก็เป็น 6 นะมันบวกกันก็คือเลขฐานมันคูณกันอยู่พี่ก็ตรงนี้ก็กลายเป็นคูณเลยนะครับ คูณ 2 ยกกำลังนะครับ3คูณ2เป็น 6 ยกกำลัง6นะเท่ากับ 640 แค่นั้นเองครับ พอเราได้ตรงนี้แล้วครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีตัวร่วมเนี่ย2ยกกำลัง 3x กับ 2 ยกกำลัง 3x เหมือนกัน เราก็ดึงตัวร่วมออกมานะครับ2ยกกำลัง 3x ในวงเล็บก็กลายเป็น 2 ยกกำลัง 4 บวกกับ 2 ยกกำลัง 6 เท่ากับ 640 อันนี้น้องไม่งงนะครับ จากบรรทัดนี้นะครับ มาสู่บรรทัดนี้ก็แค่ดึงตัวร่วม 2 ยกกำลัง 3x ที่มันเหมือนกันนะครับ ออกมาแค่นั้นเองนะเราจะได้ 2 ยกกำลัง 3x นะครับ ข้างในวงเล็บแล้วก็ 2 ยกกำลัง 4 ได้เท่ากับ 16 อันนี้น้องต้องคล่องแล้วนะครับ ก็คือ 2 คูณกัน 4 ตัวนะครับ ได้กับ 16 บวกด้วย 2 ยกกำลัง 6 นะครับ 2 ยกกำลัง 6 ได้ 64 ก็เท่ากับ 640 ในวงเล็บนี้เราก็บวกกันก่อนนะครับ ก็กลายเป็น2ยกกำลัง 3x ในวงเล็บบวกกันก็จะได้เท่ากับ 80 80 นะก็ได้เท่ากับ640 ก็ย้ายข้างเนี่ยเพราะฉะนั้น2ยกกำลัง 3x ก็เท่ากับ640ส่วนด้วย80มาครับมันก็ตัดกันนะครับ0ตัด0 8 1 8 8 8 64เราก็จะได้2ยกกำลัง 3x เท่ากับ8ครับเราก็ต้องรู้ว่า8เปลี่ยนให้อยู่ในรูปฐาน2เหมือนกันเนี่ยนี่ฐาน2เราเปลี่ยน8ให้อยู่รูปฐาน2มันก็คือ2ยกกำลัง3นั่นเองเนี่ยครับก็คือ2ยกกำลัง3นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วครับ2ยกกำลัง 3x มันเท่ากับ2ยกกำลัง3แล้วก็เลขที่กำลังมาเปรียบเทียบกัน นะครับเพราะฉะนั้น 3x เท่ากับ3เราก็ย้ายข้างหา x x ก็ได้กับ3ส่วน3ก็ได้เท่ากับ1นั่นเองเราก็ตอบแล้วนะครับ x มีค่าเท่ากับ1เราก็ตอบข้อที่2เรามาดูวิธีคิดโจทย์ข้อนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเราอาจจะเอาตัวเลขนะครับในคำตอบนะครับ คือช้อยที่1เท่ากับ0ช้อยที่2เท่ากับ1นะครับช้อยที่2เท่ากับ3อันนี้พี่แก้ไขนะ ช้อยที่2นะครับ เท่ากับ3หรือช้อยที่3เท่ากับ4เนี่ย เอาไปแทนใน x เลยก็ได้นะครับอย่างยกตัวอย่างถ้าพี่เอา1เข้าไปแทนเนี่ยมันก็กลายเป็น2ยกกำลัง3คูณกับ1นะครับบวก4บวกด้วย8ยกกำลัง1บวก2นะมันก็กลายเป็น2ยกกำลังเท่าไหร่ครับ3บวกกับ4เป็น7 2ยกกำลัง7บวก8ยกกำลัง3นะครับมันจะเท่ากับ640หรือไม่นะครับ ตรงนี้นะ2ยกกำลัง7ก็ได้เท่ากับ128บวก8ยกกำลัง3นะครับได้เท่ากับ512บวกกันนะครับมันก็ได้เท่ากับ640เท่ากับ640เพราะฉะนั้นคำตอบ x มันก็เท่ากับ1นั่นเองเราอาจจะทำโดยวิธีนี้ก็ได้นะครับโดยใช้ นะครับคำตอบที่อยู่ในช้อยไปแทนค่าเลยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเก่งในเรื่องยกกำลังพอสมควรนะครับสามารถคิดเลขยกกำลังออกมาได้เร็วนะครับเราเอา ตัว คำตอบมาไปตรวจนะครับไปใส่ใน คำถามเลยก็ได้ลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะเร็วขึ้นก็แล้วแต่วิธีการที่น้องๆชอบนะครับ เรามาดูตัวอย่างข้อสอบข้อที่2นะครับเขาบอกจงหาค่า x จากสมการ3ยกกำลัง 3x บวก4บวก27ยกกำลัง x บวก2เท่ากับ810ก็จะใช้สมบัติเหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะครับน้องก็ต้องจำให้ได้นะครับ a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n นะครับ เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะครับ ถ้าฐานเหมือนกันนะครับ เลขชี้กำลังต่างกันก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็น 3 ยกกำลัง 3x คูณกับ 3 ยกกำลัง 4 เสร็จแล้วตรง 27 นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นฐาน 3 เหมือนกันนะครับ มันก็บวก 27 ก็คือ 3 ยกกำลัง 3 นั่นเองนะครับ แล้วก็คูณด้วย x บวกยกกำลัง x บวก2นะครับ เท่ากับ 810 อีกสมบัติหนึ่งที่น้องต้องจำได้นะครับ ในวงเล็บ a ยกกำลัง m นะครับ คูณ n พอเอาวงเล็บออกก็กลายเป็น a ยกกำลัง m คูณกับ n ก็เหมือนกับตัวนี้นะครับ เอาวงเล็บออกใช่ไหมครับ ก็ต้องเอา 3 มาคูณ x แล้วก็ 3 มาคูณกับ 2เราก็จะได้ 3 ยกกำลัง 3x คูณ 4 คูณ 3 ยกกำลัง 4บวกนะครับ ก็เป็น 3 ยกกำลังนะครับ 3x คูณกับ 3 ยกกำลัง 2ใช่ไหมครับ เพราะว่าเลขชี้กำลังมันบวกกันเนี่ย มันก็คือคูณกันนั่นเองนะครับ ตัวนี้ต้องได้เป็น 6 ใช่ไหมเพราะว่า 3 คูณกับ 2 นะครับ ได้เท่ากับ6เป็น 3 ยกกำลัง 6 เท่ากับ 810 เสร็จแล้วเราก็ดึงตัวร่วมเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนข้อเมื่อกี้นะครับ 3 ยกกำลัง 3x เหมือนกันนะครับ เราก็แยกออกมานะครับ 3 ยกกำลัง 3x ก็จะคูณในวงเล็บ 3 ยกกำลัง 4 บวก 3 ยกกำลัง 6 เท่ากับ 810 กลายเป็น 3 ยกกำลัง 3x นะครับ ในวงเล็บ 3 ยกกำลัง 4 เท่ากับ 81 นะครับ ก็ 3 คูณกัน 4 ตัวนะครับ ใน 81 บวก 3 ยกกำลัง 6 ก็ 3 คูณกัน 6 ตัวนะครับ 3 ยกกำลัง 6 ก็ได้เท่ากับ 729 เท่ากับ 810 ในวงเล็บตัวนี้มันบวกกันก่อนนะครับ แล้วก็ในวงเล็บบวกกันนะครับ กลายเป็น 3 ยกกำลัง 3x ในวงเล็บว่า 81 บวก 729 ก็ได้เป็น 810 เท่ากับ 810 เราก็ย้ายข้างครับ 3 ยกกำลัง 3x ก็ได้เท่ากับ 810 ส่วนด้วยนะครับ 810 เพราะฉะนั้นก็จะได้ 3 ยกกำลัง 3x เท่ากับ1เนี่ยครับ810 ตัดกันได้เท่ากับ1ได้เท่ากับ 1 พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็สมบัติอันนึงที่เราต้องรู้ก็คือ a นะครับ ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ 1 เลขใดๆก็ตามนะครับยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาบอกว่ามันเท่ากับ 1 แสดงว่า3ยกกำลัง 3x ตัวนี้ต้องเท่ากับ0โอเคไหมเพราะฉะนั้น 3x เท่ากับ 0 เราจะได้ค่า x ออกมานะครับ x ก็เท่ากับ 0 นั่นเอง ข้อนี้ก็ตอบ x เท่ากับ 0 ตอบข้อที่ 1 คราวนี้เรามาใช้วิธีการลัดเหมือนข้อเมื่อกี้นะครับ ถ้าพี่เอาช้อยคำตอบไปแทนเลยสมมติว่าพี่เดาเป็นตอบว่า x เท่ากับ0นะก็กลายเป็น 3 ยกกำลัง 3 คูณ 0 บวก 4 นะครับ บวกด้วย 27 นะ ยกกำลัง 0 บวก 2 ต้องเท่ากับ 810 ครับมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ อันนี้3คูณ0ได้0นะครับ ก็เป็น 3 ยกกำลัง 4 บวกกับ 27 ยกกำลัง 2 ต้องได้เท่ากับ 810ถ้าคนคล่องการคูณเลขยกกำลังก็จะตรวจคำตอบแป๊บเดียว3ยกกำลัง 4 ก็ได้เท่ากับ 81 บวก 27 ยกกำลัง 2 ก็คือ 27 คูณ 27 มันได้เท่ากับ 729 นะครับ เท่ากับ 810ครั้งนี้ก็กลายเป็นนะครับ 81 บวก 729 ได้ 810 ก็เท่ากับ 810 เพราะฉะนั้นนะครับ x เท่ากับ 0 ก็คือคำตอบที่ถูกต้อง น้องๆก็อาจจะใช้วิธีนี้เลยก็ได้นะครับ เอาช้อยคำตอบไปแทนค่า x นะครับ แล้วก็ลองหาคำตอบออกมา โอเคนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างโจทย์นะครับ เลขยกกำลังนะครับ ในแนวข้อสอบโรงเรียนช่างฝีมือทหารยังไง น้องๆก็ไปลองฝึกทำตามกันดูนะครับ ให้เกิดความชำนาญใกล้สอบแล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ น้องๆก็ฝึกทำโจทย์ข้อสอบบ่อยๆ